สวัสดีค่ะ ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอเรื่องหอผู้ป่วยอะไรขึ้นลิฟต์ฝังไหนให้ถูกต้องถูกใจ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมจะเยี่ยมผู้ป่วยชื่อนามสกุลนี้ครับ อยู่หอผู้ป่วยอะไรชั้นไหนครับ
ยินดีให้บริการค่ะ ผู้ป่วยพักอยู่หอผู้ป่วยศัลยกรรมชายหญิง 9 SE ขึ้นลิฟต์ชั้น 9 นะคะ
โอเค ผู้ป่วยอยู่ชั้น 9 ขึ้นลิฟต์ไปเลย คุณพยาบาลครับ ผมมาเยี่ยมผู้ป่วยท่านนี้ครับ
ขอโทษค่ะ ที่นี้คือหอผู้ป่วยศัลยกรรมเด็กค่ะ ผู้ป่วยที่ท่านมาเยี่ยมอยู่หอผู้ป่วยศัลยกรรมชายหญิง 9 SE จะอยู่อีกฝั่งนะคะ
ทางฝั่งนี้ทางตันทะลุไปไม่ได้ ลิฟต์ก็คนเยอะด้วยสงสัยต้องเดินลงแล้วเสียเวลามากเลย
จากปัญหาที่ได้กล่าวมานั้น ผู้รับบริการได้มาเยี่ยมผู้ป่วยแต่ขึ้นลิฟต์ผิดฝั่ง จะทำให้ผู้รับบริการที่มาเยี่ยมผู้ป่วยเสียเวลา ดังนั้นการแนะนำให้ข้อมูลให้กับผู้รับบริการ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดิฉันขอแนะนำฝั่งลิฟต์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีอาคารหลัก มีเทคนิคจำง่ายๆค่ะ คือถ้าผู้รับบริการมาเยี่ยมผู้ป่วยที่หอผู้ป่วยขึ้นรหัสด้วย SESW และ 3 และ 3 IC ถึง 5 IC เจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ผู้รับบริการขึ้นลิฟต์ฝั่งซ้าย ส่วนถ้าหอผู้ป่วยขึ้นรหัสคือ NENWNC และ 6 IC ถึง 9 IC เจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ผู้รับบริการขึ้นลิฟต์ฝั่งขวา หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลให้เจ้าหน้าที่สามารถแนะนำให้ข้อมูลแก่ผู้รับบริการที่มาเยี่ยมผู้ป่วยที่อาคารหลักได้ถูกต้องนะคะ